เอา คือหิมบักจกใส่ตอนที่ ถ่ายวิดีโอ
รายการนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้และเคล็ดลับต่างๆ ทั้งในเรื่องของ ไอ ซี ที และการใช้ชีวิตประจำวัน เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีทำเองได้โดยไม่ต้องง้อช่าง ถ้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามารับชมทุกผู้ทุกคนนะครับ ครับมื้อนี้นะครับเฮาสิพากันมาทดสอบ สร้างนะครับบ่อกบนะครับ โดยการใส่ อ่ากระเบื้องเป็นตัวบังนะครับ เป็นตัว เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวบ่อนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของ อ่า กระมังสามหูสามตัว สามอัน นะครับ แล้วก็สิมีการอ่าเป็นบริเวณให้กบมันออกกำลังกายนะครับ นี่ครับ มาสร้างอยู่ในป่ากล้วยนะครับ อันนี้นายช่างใหญ่ครับนี่นายช่างใหญ่นะครับเบิ่งจากการถือคู่ตะปูรถ นายช่างทั้งเป็นนายช่างทั้งเป็นสถาปนิกครับออกแบบ เป็นว่าใส่ ใส่ไม้ไผ่กายเป็นว่า เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งตอนที่มันใกล้สิแล้วแล้วนะครับ
Let's go.
ครับตอนนี้เราก็ได้ทำการเอาไม้ไผ่นะครับ มาเฮ็ด คานข้างล่างแล้วนะครับคานล่าง นี่ครับ เฮ็ดคานล่างนะครับ แล้วก็สิอ้อมมานี่ตัวนี้ก็กำลังไปตัดไม้ไผ่อยู่นะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็ได้ทำการ ใส่คานล่างเหมือนกันนะครับนี่แล้วก็มีกระเบื้องนะครับเรียงเรียงเรียงไว้นะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่าจะจะได้ใส่จำนวนจักแผ่นนะครับ ซึ่งเป็นกระเบื้องเก่าที่เรา ถอดออกจาก การซ่อมแซมนะครับ บ้านสวนนะครับ นี่ครับถ้าลักษณะการ เบิ่งก็สิประมาณว่าบ่อกบตรงนี้นะครับก็สิเป็น ผ้าแยงเขียวนะครับ หรือผ้าแยงสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะมี อ่ากระเบื้องแนวตั้งนะครับเรียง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 ไว้นะครับแล้วก็จะเป็นบริเวณเอาไว้ให้ กบได้ ออกกำลังกายนะครับแล้วก็สิมีในเรื่องของบ่อ เอาไว้เวลาออกไข่วางไข่นะครับหรืออาจจะเล่นน้ำอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีกระมัง นะครับแล้วก็จะมีสปริงเกอร์เปิดให้ คือกันกับฝนตกเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับมีระบบน้ำอย่างดีนะครับอันนี้เฮ็ดอยู่ บ้านสวนนะครับนาสะแบงนะครับ อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่ครับแฟนผมกำลังตัดไม้ไผ่อยู่ นะครับ เป็นผู้ชายอยู่ในร่างผู้หญิงนะ <laughs> นี่อ่ะไปตีสักกันครับจึงมาเบิ่ง ไหม ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการเอาไม้ไผ่นะครับมาเฮ็ดฮาวทั้งสองฮาวแล้วนะครับอาจจะมีเสากลาง ใน ในภายภาคหน้านะครับเดี๋ยวมื้อนี้นะครับหลังจากที่เขา ใส่คานทั้งสองตัวแล้วนะครับเนี่ยฝั่งนี้ครับ เนี่ยครับฝั่งนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับไปตัดไม้ไผ่มามาตีนะครับ แล้วเขาก็สิเอากระเบื้องมาเรียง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 แบบนี้ครับ ตอนนี้ก็คานหน่อยนี่ครับสร้างใหญ่เขา สถาปนิก ออกแบบพร้อมเฮ็ดเองพร้อมนะครับ บ่มีไผฮาว
คืออะไร
ครับตอนนี้นะครับเราได้ทำการ อ่าเอากระเบื้องมาเลี้ยงแล้วนะครับเอากระเบื้องมาเลี้ยงแล้วแล้วก็พากัน ตอกนะครับยึด โดยการใช้ตะปูตอกใส่ไม้ไผ่นะครับ นี่ครับเลี้ยงแล้วก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็ช่วงในเรื่องของพวกหูต่างๆนะครับทุ่มนี้ก็ อาจจะใส่ขุดดินถม นะครับเพื่อจะบ่ให้เป็น ปองออกไปข้างนอกนะครับ นี่ครับ นี่ มี ต้นมะพร้าวให้อยู่นำนะครับ ก็มี ต้นหยังต้นมะเขือบ่นี่
โอ้ย ผักค่ะ
อ่าต้นผักขาต้นผักเน่าบ้านเฮานะครับ <coughs> นี่ครับก็ยังเหลือแค่ส่วนนี้บัดนี้ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะครับประตูทางเข้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่ากระเบื้องคือกันนะครับมาหอดตรงนี้มาหอดตรงก๊อกน้ำนี่นะครับ ก็จะ อ่าเดี๋ยวค่อยเอาตาข่ายมาใส่ที่หลังนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปเอ็ดให้มันแล้วก็ครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งรีวิวช่วงที่มันใกล้เสร็จแล้วอีกแล้วอีกรอบนึงนะครับ อ่าก่อนที่เราจะใส่ก็เราก็ต้อง เอ่อ เคลียร์นะครับเคลียร์ดินเคลียร์เนินนะครับให้มันเรียบๆแล้วก็เอากระเบื้องไปใส่นะครับเพื่อจะให้มันเพียงกันนะครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เราก็ได้ทำการเอ่อแอมนะครับกระเบื้องหรือว่าอ้อม กระเบื้องให้เป็นรูปทรงนะครับสี่เหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งนะครับก็คือช่วงแรกๆที่เราเฮ็ดแรกๆนะครับก็จะเป็นโครงไม้นะครับซึ่งโครงไม้ก็จะอยู่ข้างนอก นะครับแล้วก็เราก็เอากระเบื้องนะครับมาเรียงแล้วก็ทำการตอกตะปูนะครับหรือว่ายึดตะปูนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ตรงที่เราจะเฮ็ดให้เป็นบ่อน้ำโดยการใส่กะละมังนะครับ อ่าเอากะละมังใส่ไว้แล้วก็สิมีจอกมีแหนมีหยังคือกันก็เราเลี้ยงเป็นบ่อนะครับแต่ว่า ตรงนี้จะให้ มันแล่นออกกำลังกายนะครับหรือว่าให้มันไปอยู่ตาม หม่องต่างๆนะครับมีต้นมะพร้าวให้นำนะครับแล้วก็มีต้นผักคาต้นผักเนาบ้านเฮานะครับ นี่แล้วก็จะมีท่อน้ำนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสปริงเกอร์ในเรื่องของการ อ่าเฮ็ดจำลองฝนตกนะครับให้มัน ตรงนี้ อ่าจะเป็นในส่วนของ บ่อเลี้ยงนะครับบ่อเลี้ยงหรือบ่อเพาะพันธุ์ให้มันอยู่ในน้ำนะครับอ่า โอเคนะครับส่วนในเรื่องของหู จองปองแจงแปงต่างๆนี่ก็เฮาก็สิหาหยังมาอัด นะครับอันนี้ก็ ฮอดเวลากินข้าวแล้วเดี๋ยวเฮาไปกินข้าวก่อนนะครับแล้วก็ผมสิมารีวิว ให้เบิ่งตอนที่เฮาใส่ผ้าแยงแล้วก็เฮาเฮ็ดทุกอย่างเรียบร้อยเบิดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งฮอด ตอนนั้นจังมาเบิ่งกันนะครับ ได้ปองเขาแล้วบาดนี้เมื่อกี้ผมมีแต่ปองเขา บาดนี้เฮาเฮาก็สิได้พากันเอา แยงเขียวนะครับหรือว่าฮ้องว่าตะข่ายเนี่ยครับ มา กันบ่ให้ อ่ากบออกบาดนี้ นะครับ อ่ะโอเคนะครับ หลังจากที่เขา อ่า เอาตะข่ายนะครับอ้อมแล้วนะครับ ก็จะเป็นการ ใส่ดินกบครับที่นี่กบ กบ จาก ดินนะครับ เอากบตัวพื้นตะข่ายไว้นะครับบ่ให้ อ่าเห็น หูลอดออกนะครับ ถึงออกก็ออกไปบ่ได้ครับก็ติดกระเบื้องคือเก่า หากล้องมาถึงตัว
โอ้
ครับนี่ก็เป็นการนะครับเฮ็ด บ่อกบนะครับ แบบวิถีชีวิตนะครับเขาชาวอีสานนะครับ ก็คือเป็นการ เฮ็ดบ่อนะครับ แต่ว่าบ่อมันก็มีหลายแบบนะครับ จะเป็นบ่อแบบกระชังบ่อแบบ อ่าใส่เป็น ขี้เลนขี้ตมก็มีนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเฮ็ดแบบบ่อแบบ ให้มันสามารถที่จะอยู่ทั้งในบก นะครับ แล้วก็อยู่ในน้ำที่เป็นกะละมังเนี่ยสามสามกะละมังที่ผม เอาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งตอนนี้นะครับ ก็คือให้มันอยู่ในกะละมังเป็นน้ำแล้วก็เป็นพวกจอกพวกแหนนะครับ แล้วก็มีผักอย่างต่างๆนะครับ มาใส่ นะครับ ส่วนบริเวณกว้างๆที่เราได้ อ้อมไว้นี่ก็คือให้มันออกกำลังกายนะครับบ่ว่าสิเป็น ไปอยู่ตามมุมต่างๆ หรือว่า อยู่ในส่วนของอ่า จุดต่างๆเนี่ยนะครับ ก็คือให้มันเลือกไปอยู่นะครับ แต่ว่า อ่าในส่วนของกะละมังนี่ก็คือเราจะเฮ็ดเป็นบ่อนะครับ โดยการขุดหลุมเนี่ยครับขุดหลุม นะครับ อ่าเป็นการขุดหลุมแล้วเอากะละมังลงไปใส่แทนนะครับ แล้วก็เป็นการขุดกลบ นะครับ เพื่อบ่ให้อ่ากบมันลงไปอยู่ใน ในซอกในหลืบของกะละมังนะครับ นี่ครับวิธีการเฮ็ดก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกเทื่อนึงตอนที่เอากบมาปล่อยแล้วนะครับ ว่า ลักษณะของการเลี้ยงจะเป็นจั่งใดนะครับ แล้วก็วิธีการเลี้ยงวิธีการ ดำเนินการต่างๆนะครับ จะเป็นแบบไหนนะครับก็ อ่าค่อยมาเบิ่งอีกรอบนึงเนาะคำศัพท์มื้อนี้นะครับ ผม มิสเตอร์พีเค กับรายการหนึ่งวันหนึ่งเคล็ดลับนะครับ ก็ขอพาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ สำหรับคลิปหน้าก็อาจจะเป็นการติดตามการเลี้ยงกบนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นคลิปเคล็ดลับต่างๆนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามรับชม นะครับสำหรับมื้อนี้ วันจันทร์นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากินทมจาก พี เค House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.